สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องทีครับ
ที่อยู่
สวนลุงพรครับตำบลโป่งเปือยอำเภอเมืองกาญครับ ประมาณ20กว่าไร่ครับ
20
ยางเป็นโรคหน้าตายครับ ประมาณ8-9 มีดครับประมาณ600 โล
600 โลนะ
100 โล
500-600 โล
โอเคนี่เรามีทีมงานนะครับที่อยู่โป่งเปือยนะครับมีน้องเตี้ยนะครับน้องเตี้ยพามาแล้วก็เพื่อน
เจอกันอีกแล้ว
น้องเตี้ยชื่ออะไรนะครับ
แตงค่ะ
น้องแตงนะแล้วก็น้องต๊อบด้วยนะครับ
ตอบด้วย
เดี๋ยวแปลงนี้เราจะมาทดลองยางหน้าตายอยู่ประมาณ2ต้นนะน้องนะ
หน้าตายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ประมาณ2-3 ปีครับ
2-3 ปีแล้วนะไม่ให้น้ำยางเลยนะครับ
3 ปี ไม่ได้น้ำยางเลย
เนี่ยท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราลองกรีดดูนะครับเนี่ยแผลที่เราเพิ่งกรีดใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยคือน้ำยางไม่ออกเลยนะครับ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำการรักษาแล้วก็ประมาณสัก20 วันนะน้องนะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูอีกทีหนึ่ง เบื้องต้นเราได้รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปครับเริ่มต้นเลยครับน้องเตี้ยวิธีการ
เอาวิธีการนะคะ
ก็คือเราจะใช้นาโนซีฟครับ
นาโนซีปุ๋ยผงของเรานี่แหละ
ต้นละครึ่งกิโลนะครับ เพื่อหนึ่งเป็นการเขาเรียกว่ามันบล็อกเชื้อราในดินนะครับ แล้วก็สร้างรากใหม่ให้กับต้นยางนะฮะ แต่รากจะต้องออกมาสีขาวๆนะฮะถึงจะเป็นรากที่หากินได้นะครับ นี่ฮะเวลาโรยนี่ต้องให้มันกระจายให้มันเป็นฝุ่นนะฮะให้มันเร็วนะครับ
กระจาย กระจายลงหน่อย
ช่วยกันเลย2คนนะฮะน้องต๊อบฝั่งนู้นนะฮะอีกต้นหนึ่ง
ฝั่งนู้น
ครับโอเค
เราจะบล็อกเชื้อรา
ปุ๋ยนาโนซีฟนะครับเป็นปุ๋ยผงนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่บล็อกเชื้อราในดิน แล้วก็จะสร้างรากใหม่ให้กับต้นไม้นะฮะต้นยางพารานะครับ ต้นหนึ่งเราใส่ถ้าเป็นยางหน้าตายจะใส่ต้นละครึ่งกิโลนะครับ แต่ถ้าเป็นยางปกติไม่ต้องใส่ตัว นาโนซีฟนะครับก็ใช้แค่ปุ๋ยจิงโจ้ นาโนอย่างเดียวก็ได้ครับ
แต่ถ้ามันเป็นโรคจริงๆนี่เอาโลนึงเลย
อยู่น้ำแม่เขาลังบ้าน
ถ้ามันหนักมากๆก็ให้มากกว่าหนึ่งมากกว่าครึ่งกิโล
มาก มากกว่าครึ่งกิโล
โอเค
กุญแจน้ำย่ายก็ได้
โอเคแล้วฮะ
โอเคค่ะ
ครับผม หลังจากเสร็จแล้วก็ รดน้ำอีกสักรอบไหม
รดน้ำอีกรอบ
รดน้ำบวย รดน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อย
ใส่จิงโจ้
ตามด้วยจิงโจ้ นาโน
แต่ความชื้นมันได้แล้วนะ
ความชื้นโอเค
รดน้ำจนให้ไอ้ผงสีขาวๆเนี่ยมัน
ให้มันซึมลงดินให้หมด
หายไปกับดินซึมลงไปกับดิน
นะครับ ก็เดี๋ยวใส่จิงโจ้ นาโนแล้วเราค่อยลดอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ โอเค
เว้ยว่ามันอยู่ไห้เว้ยบ่ได้ไปเอิ้นอยู่บ้าน
โอ้ยบ่ได้เข่ากล้องน้ำบ่ข่อยเลยเจ้า
เดี๋ยวหนูเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหนูจะรดน้ำตามนะ
ใช่ใช่ทีนี้ก็
มามามา
ตามด้วยปุ๋ยจิงโจ้ นาโนครับ
กี่กิโลนะครับ
ต้นละ3 กิโลครับ เดี๋ยวก็เราจะตามด้วยปุ๋ยเม็ดจิงโจ้ นาโนนะครับ ต้นถ้าเป็นต้นตายก็คือเราจะใช้ปุ๋ยเม็ดเนี่ยต้นละ3กิโล แล้วก็ปุ๋ยผงนี่ต้นละครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็จะมาตามงานอีกทีหนึ่งถ้าประมาณทั้ง20วัน ถ้าฝนตกดีๆก็20กว่าวันก็น่าจะเห็นผล
ถ้ารดน้ำแบบจริงๆเลยขอทุกวัน20
อาจจะเริ่มเห็นน้ำยาง
วัน
ครับ
น้องอุ้มค่ะ
เขาก็ไม่ใส่
ฝรั่งน้อย
เอานะปูหมู่บ้านไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊มเนี่ยเพราะว่ามันเราไทยเป็นอยู่ดอก อันเด็กปั๊มเนี่ยถามโอ้ยบ่เว้าเป็นจังไดลูกเล่าลูก
เราฮอดเล่าดิ
เออ มันก็หัวแดงคือโตนั่นน่ะโยมหัวแดงคือโตละเลยวางสิ
ข่าวดีครับท่านข่าวดีเชิญฟังทางนี้
ถามเรื่องยังประมาณนี้
ครับ
เพิ่นนอนตื่นไหมเพิ่นบ่เว้าจดเกียนะ
ผมจะบรรยาย
ครบแล้วยังครับ3 กิโล
เพิ่น เอาจานต๊อกไปรดน้ำไป
3 กิโลเสร็จแล้วก็เอาน้ำรดนะครับ ให้มันซึมให้นาโนสิบซึมลงดินให้หมดนะครับ
มีข่าวดีมาบอกพี่น้องหญิงชายท่านอย่าเพิ่งแปลกใจผมจะเล่าให้ฟัง บอกพี่น้องชาวเกษตรกรที่หมดทุนหมดร้อนกับการเกษตรทุกครั้ง ท่านอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังผมจะเล่าให้ฟังท่านอย่าท้อแท้
เสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับ
แม่นหลอกแม่ ข่อยสิหลอกมัน
คือเวลาใส่ปุ๋ยตัวนี้ไอ้ปุ๋ยผงขาวเนี่ยนะตัวนาโนสีนี่จะต้องรดให้มันซึมลงดินให้หมดฮะเพราะไม่งั้นมันจะบล็อกปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยจะไม่ทำงานนะฮะ
เพื่อตะเบิ่งหน้า ตอนผู้ใด
ก็มีแต่ไทเฮานั่นล่ะ
ครบยังครับ ทางนี้ก็ลดทางนี้ก็ได้ต้องตอบเดี๋ยวไปทางนู้นค่อยมาเพิ่ม เติมเอานะ
โทรไปเอื้อนแล้วโทรศัพท์
ยินสิคะ
อ่ะ มีตัวเตี้ยโทร บ่ได้
สัญญาณบ่ดี
จิงโจ้ นาโนชื่อนี้บอกน้องพี่ให้รู้ทั่วกันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เสริมธาตุอาหารเหมาะกับทุกท่านที่ทำ
โอเคครับก็นี่เป็นการเสร็จขั้นตอนนะในการรักษายางหน้าตายนะครับ เผื่อถ้าฝนมันไม่ตกก็มันก็จะความชื้นก็จะคงอยู่ได้ดีกว่าที่ไม่กลบ เอา กวาดใบไม้นะครับใบยางเนี่ยกลบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเก็บความชื้นนะครับแล้วเดี๋ยวประมาณสัก20วันเราจะ มาตามดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับที่ตำบลโป่งเปื่อยนะฮะ ครับ ทีมงานช่วยกันนะฮะวันนี้ โชคดีครับเมื่อวานฝนตกนะฮะความชื้นในดินค่อนข้างจะสูง โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาตามแปลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูครับ แปลงนี้เรามาทำการรักษาหน้ายางตายเมื่อประมาณวันที่8นะ 8วันนั้นกรีดแล้วไม่มีซึมเลยใช่ไหมพี่
ไม่มีเลย
ไม่มีซึมเลยนะโอเค
นับเน็บเข้าไปอีกกันนะ
ลองดู แต่ตอนนี้รากออกดีมากนะพี่นะถ้าได้ขนาดนี้ก็ส่งสัญญาณที่ดีนะพี่นะ
ขออีก
เพราะวันที่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ซึมเลยนะ
ไม่ซึมเลย
<laughs> ไม่ซึมเลยครับอย่างนี้ก็ถือว่าออกเลยนะพี่เนี่ยไหลละ
ขออีก ขออีกสัก
นี่นะครับนี่ประมาณ
ไม่ตัวเดี๋ยวว่าเขาทายอยู่วะ
20 วัน
ขอสัก
ประมาณ20วัน
อันนี้แค่20 วันเนาะ
นี่ครับนี่ครับก็ถือว่าไหลนะขณะนี้ก็ถือว่าออกแล้วฟื้น
เอาเราทำ
นะครับจากวันก่อนที่เรามา
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหมพี่ <laughs> เนี่ยมีหลักฐานทางวิดีโออยู่เนี่ยถ้าได้ขนาดนี้พี่ใช่ไหม
มันไหลดิ้งดิ้งแล้วมัน
นี่คือแล้วถ้าอย่างเงี้ยมั่นใจได้เลย
เป็นน้ำผู้ตัดว่าฮะ
อ้าวอย่าเฝ้า
อันนี้แค่ 20 วัน
<laughs> ไปก่อนใช่ไหมครั้งนี้แล้วไม่ออกนะตอนนี้60วันไม่ใช่ไม่เกิน60วัน
ถ้า20 วันนึงได้ขนาดนี้ก็
ครั้งนี้
ถือว่าค่อนข้างดีอยู่
แต่ดีเนาะเพราะว่า
รออีกจักหน่อย
เพราะก่อนหน้านี้เรามาลองนี่คือไม่ซึมเลยนะตอนเนี้ยนั้นยังไม่ซึม นี่ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยรากเริ่มใหญ่เนี่ย คือรากถ้าได้กินปุ๋ยของเราเนี่ยรากมันจะสมบูรณ์อย่างนี้นะครับ ครับเนี่ยต้นนี้ก็จากที่ครั้งแรกกรีดไม่ออกเลยก็เริ่มมีน้ำยางไหลนะ
นี่ว่าฝนมีตัวมือนี่สิบ่
ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ
แต่ว่าคนดู ขึ้นเสีย วิ่งเสีย
เวลาใหม่
จังหวะ
ลองดูนะครับเห็นไหมเปลือกมันเริ่มเขียวเห็นไหม นี่คือมันมีการสร้างเซลล์ใหม่ละ
เอาอีกแค่นี้ตัว
กรีดลึกเหมือนครั้งที่แล้วแหละ
สองมีดซ้อนสามมีดซ้อนมันเห็นน้ำพร้อมบาดเปลือกมันหนาดิ
เปลือกมันจะหนาขึ้นน้ำยางออกน่าจะออกดีกว่าที่แล้วล่ะ
ท่อน้ำยางมันจะไหลลงมาอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ฮะ นี่ไหลตามมีดเลยครับ
แข้งเลยได้เนี่ย
ไหลตามมีดเลยครับพี่พร
แข้งมีเลยได้เนี่ย
นี่ครับ
พี่พรก็มาเบิ่งในพี่พร
ไหลแล้ว พี่พรมาเบิ้งนะครับพี่พร
มาดู
เจ้าของแปลง
เจ้าของมาเบิ้งมาเบิ้ง
วัยรุ่นใจร้อนแล้วครับมาจัดการตรงนี้แล้วครับ
<laughs> มาดูตัวนี้กันพี่ นะครับนะท่านผู้ชมครับนี่แปลงนี้ครบประมาณสัก
ตัวเอาด้วยตัว
50วันเนาะ
ข่อยบ่เอาข่อยโอ้ยข่อยบ่เห็นหง
<laughs> ประมาณ50วันเนาะ ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับก็น้ำยางไหลดีกว่าเมื่อเดือนที่แล้วที่เรามาทดลองกันนะฮะ ช่วงนี้อากาศฝนตกนะฮะความชื้นค่อนข้างสูง ตอนนี้ก็ออกดีกว่าครั้งที่แล้วแต่เงี้ยอันเนี้ยโอเคละ นะครับ คือถ้าเรากรีดมาแล้วพี่เห็นเปลือกเขียวเงี้ยโอเคละ
ปาดตรงนี้วะ
พี่ว่าสิเปิดเบิ่งแต่ปีกายนี่ เพราะอัน
บ่ปีกายละ
ปีนี้แหละ
ว่ากันนี้แล้ว
จะลองเปิดหน้ายางใหม่ป่ะจะลองเปิดหน้าใหม่ป่ะ
บ่
ข้างหน้าเดิม
แต่กำลังออก
วันนี้เปลือกมันเปียกนะ
คิดว่ามันนี่ตัว
เป็นไงพี่พรมาเบิ้งทางนี้เนี่ย
คิดว่าท่านใดแล้วมัน
เนี่ย
ต้องคุ้มอยู่
โอ้ย ก็ถือว่าใช้ได้นะพี่ มันไหลดีอยู่ นะครับจากครั้งที่แล้วมันไม่ได้ไหลขนาดนี้เนาะ
ก็ดำ
ครั้งที่แล้วมันไม่ไหลขนาดนี้ อันนี้ก็ถือว่าออกแล้วเนี่ยดูจากเปลือกที่มันเริ่มเขียวเห็นไหมฮะ เขียวนะมันเริ่มเขียวมันเริ่มสร้างเนื้อเยื่อใหม่ได้ดี นะมันยังไหลตลอดเลย